DIMET ครับ part สี่ ที่ต้องทำ part สี่เพราะว่าเห็นนางเขาปิดเขียว เห็นนางเขาปิดเขียวนะ แล้วผมก็ไม้แรกไปแล้ว อืม แล้วเห็นเขาปิดเขียว แม่วันนั้น ceiling อีกวันหนึ่งย่อแดงชนแทบจะแทบจะแบบแทบจะฟอนะ โหดจริงๆพี่คนเอ้ยนะ แนวรับแรกครับ ยี่สิบห้า สตางค์ถ้าหลุดเนี่ยลงยับแน่นอน DIMET นะ ได้ข่าวว่าจะติด cash อืม แนวรับถัดไปเป็น ยี่สิบสอง ตังค์ แนวรับหลังพิงฝาอยู่ ยี่สิบเอ็ด ตังค์ครับ โอ้โห ถ้าหลุด ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ไม่เหลือ ไม่ต้อง ถ้าหลุด ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ไม่เหลือครับ DIMET นะ DIMET นะ แนวรับ ยี่สิบห้า ตังค์แนวรับ ยี่สิบสอง ตังค์แนวรับ ยี่สิบเอ็ด ตังค์แนวรับหลังพิงฝาคือ ยี่สิบเอ็ด ตังค์ห้ามหลุดนะครับ แท่งสุดท้ายปิดเขียวคือแท่งปัจจุบันปิดเขียวนะ มุมมองเป็นขึ้นต่อ อ่า ขึ้นไปไหนอ่ะ แนวต้านแรก ยี่สิบเก้า ตังค์ครับ แนวต้านถัดไปที่จะขึ้นแบบสวยนะ คือ สามสิบสองโอ้มา สามสิบสอง ได้ไม่ต้องกลัวครับ สามสิบห้า นี่เบรกไม่แปลกเลยนะ แต่ไม่ใช่วันเดียวนะ ไม่ใช่วันเดียว วันเดียวก็วิ่งแทบ ceiling แล้วนะครับ เบรก สามสิบห้า ได้ก็เจอกัน สามสิบเก้า ครับ และและและ สี่สิบห้า อืม ขายก่อนแนวต้านนะแหมไม่ต้องไปรอ สี่สิบห้า แล้วขายนะ มันจะร่วงก่อน ไม่ใช่อะไรนะครับ สรุปแผน DIMET part สี่ครับ คนไม่มีของหรือคนมีของแล้วจะเข้าเพิ่มก็ดูแนวรับครับ ห้ามหลุดนะ ห้ามหลุด ยี่สิบห้า ตังค์ห้ามหลุด ยี่สิบสอง ตังค์และแนวรับหลังพิงฝาอยู่ ยี่สิบเอ็ด ตังค์ถ้าหลุด ยี่สิบเอ็ด ตังค์เนี่ยโอ้โห ลงระเนระนาดถึง สิบเก้า ตังค์หลุดแน่นอนนะครับนะครับ แล้วก็เป็นมือใหม่เงินน้อยมีตัวอื่นอยู่แล้ว อย่ามาซิ่ง DIMET ครับนะครับ DIMET เป็นหุ้นที่เสี่ยงนะหุ้นที่เสี่ยงนะติด C ด้วยเนาะนะครับ แล้วก็ยังมี cash balance ชะงักติดหลังอยู่นะอืมนะครับนะครับ แต่ว่าถ้า DIMET เนี่ยผ่านแนวต้าน ยี่สิบเก้า ตังค์ได้เนี่ยผ่าน สามสิบสอง ตังค์ได้โอกาสที่เขาสะบัดเบรก สามสิบห้า สามสิบเก้า ตังค์เป็นไปได้นะครับ สี่สิบห้า ตังค์ไม่ต้องไปหวังครับ เราเรา take กำไรก่อนแนวต้านอยู่แล้วนะครับ อืมแล้วอย่ากระโดดเข้าไปอีกอะตัดหน้าสิบล้อแล้ว อย่าให้สิบล้อเหยียบทับไส้แตกไม่เอานะครับ ไม่เอานะครับ แผน DIMET ประมาณนี้ คนมีของคนไม่มีของจะวางแผนเข้าก็เทรดน้อยๆครับ ถ้าเกิดว่ามือใหม่อยากเทรดแล้วมันเหมือนแบบอยากแค่อ่าเขาเรียกอะไรนะ รู้การขยับของราคา DIMET ร้อยหุ้นก็เข้าได้ครับพันหุ้นก็เข้าได้เนาะทำให้คุณรู้ว่าเออ DIMET เขาการขึ้นลงของราคาเขาประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็วางแผนดีๆนะครับ stop loss ต่ำๆเนาะนะครับ จบแผน DIMET Part สี่ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ